ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป หก นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคมนะคะ หกสี่ นะคะ วันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ รูปหลายเหลี่ยมนะ ในหนังสือเรียนหน้า สี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ สี่สิบเก้า นะคะ อ่ะ นักเรียนดูหน้า สี่สิบแปด พร้อมกันเลย เจ็ดจุดหนึ่ง เขาบอกว่า อ่า เจ็ดจุดหนึ่ง เขาบอกว่า ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยม ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมเป็นยังไง อ่า ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยม เป็น เป็นรูปปิดอยู่บนระนาบ มีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรง ที่ไม่เป็นส่วนโค้งเลยนะ อ่า รูปหลายเหลี่ยมต้องไม่มีส่วนโค้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นรูปแรก รูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งเนี่ยเป็นรูปหลายเหลี่ยม เพราะเป็นรูปปิด อ่า เพราะเป็นรูปปิด ไม่มีส่วนโค้งเลย แต่เรามาดูรูปที่สอง จะเห็นว่ารูปที่สองไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีส่วนเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบ เห็นไหม มันมีเส้นโค้งตัวเนี้ยเป็นส่วนประกอบ เลยไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม ต่อไปรูปที่สาม จะเห็นว่ามันทำไมนักเรียน รูปที่สาม จะเห็นว่ามันไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม เพราะว่าอะไร เพราะไม่ใช่รูปปิด มันมีปลายเปิดอยู่เห็นไหม นี่ช่องที่ครูขีดตรงนี้ มีปลายเปิดอยู่ ไม่เป็นรูปปิด เพราะฉะนั้นไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านล่างถัดไปนะคะ อ่า ถัดไปเขาบอกว่า อืม ตัวอย่างของรูปหลายเหลี่ยม ตัวอย่างของรูปหลายเหลี่ยม อ่ะ รูปหลายเหลี่ยมนะ รูปหลายเหลี่ยม อันนี้กี่เหลี่ยมคะ อ่า สี่เหลี่ยมมีสี่ด้าน ไอ้โทษที สามเหลี่ยมมีสามด้าน รูปสามเหลี่ยม อันนี้มีสามด้านนะ มีหนึ่ง สอง สาม เป็นรูปสามเหลี่ยม อันนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม อ่า สี่เหลี่ยม เป็นรูปปิดนะคะ เป็นรูปหลายเหลี่ยมเหมือนกัน แต่มี มีด้านทั้งหมดสี่ด้าน เราเลยเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม ชนิดเป็นชนิดรูปสี่เหลี่ยมนะ ต่อไปอันนี้รูปกี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม รูปถัดไปรูปหกเหลี่ยม รูปสุดท้ายรูปที่ห้าก็คือรูปกี่เหลี่ยม แปดเหลี่ยมนะ แปดเหลี่ยมมีกี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นักเรียนนับนะ นับตามคุณครู ต่อไปเรามาดูด้านถัดไป รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเป็นยังไง อ่า ด้านเท่ามุมเท่า ก็คือมีด้านทั้งสามด้าน หรือด้านทุกด้านทำไม ยาวเท่ากัน อ่า ยกตัวอย่างเช่นอย่างรูปแรกเป็นรูปสามเหลี่ยม สัญลักษณ์ตัวเนี้ย ก็คือสัญลักษณ์ความยาวเท่ากันด้านทั้งสามด้านยาวเท่ากันอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าต่อไป รูปที่สองเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทั้งสี่ด้าน เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไรชนิดไหนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อไปอันนี้ มีด้านยาวเท่ากันทั้งห้าด้านเราเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าแล้วก็มุมเท่าอันนี้มีมุมเท่ากันนะคะต่อไปอันนี้รูปหกเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเช่นเดียวกันเห็นไหมอ่าต่อไป รูปสุดท้ายรูปสุดท้ายอ่ารูปสุดท้ายคือรูปอะไรแปดเหลี่ยม อืม รูปแปดเหลี่ยมนะคะ รูปแปดเหลี่ยม อันนี้ แปดเหลี่ยมด้านเท่าแล้วก็มุมเท่านะคะโอเค ต่อไปนะคะเรามา ดูชนิดของรูปหลายเหลี่ยมอ่าชนิดของรูปหลายเหลี่ยม ด้านล่างบ้าง ชนิดของรูปหลายเหลี่ยม อ่าเดี๋ยวขยับนิดนึงนะชนิดของรูปหลายเหลี่ยม เขาบอกว่าอะไร อ่าเดี๋ยวครูขยับนิดนึง อ่า นะคะ ชนิดของรูปหลายเหลี่ยมจำแนก ตามจำนวนด้านของรูปอันนี้มีกี่ด้าน อ่าครูเขียนหมายเลขไว้แล้วมีทั้งหมดสิบด้านแสดงว่า มีทั้งหมดสิบด้าน นะแล้วยาวเท่ากันด้วยสัญลักษณ์อันนี้ ยาวเท่ากัน คำตอบที่ได้ของรูปนี้คือเป็นรูปสิบเหลี่ยมด้านเท่าเพราะมีด้านสิบด้านยาวเท่ากัน เห็นไหมคะ อ่าโอเค ต่อไปมีข้อควรระวัง ข้อควรระวัง เมื่อกี้เขาบอกว่า หลายเหลี่ยมด้านเท่า บางรูปมุมก็ทำไม อาจจะไม่เท่ากันนักเรียนดูตัวอย่างอันนี้ อ่าเขาบอกว่ารูปหลายเหลี่ยมด้านเท่า นะคะ ข้อควรระวังรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ากับรูปหลายเหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่าบางรูปอาจมีลักษณะต่างกัน อ่าอย่างเช่น ข้อนี้ รูปนี้สองรูปนี้ต่างกันยังไงอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะให้ครูขยับ หน้าจอนิดหนึ่ง นะคะเห็นไหมอ่าเห็นนะนักเรียนดูนะคะค่อยๆดูตามคุณครู อ่ะ ข้อนี้อันนี้เป็นรูปอะไรรูปหกเหลี่ยมเห็นไหมนักเรียนดูนะอันนี้เป็นรูปหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมด้านเท่า กับรูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าเอออันนี้ หกเหลี่ยมด้านเท่ามันมีด้านทั้งสี่ด้านยาวเท่ากันแต่มุม ยาวเท่ากันทุกมุมมุมมีขนาดเท่ากันทุกมุมไหมไม่เท่ากันทุกมุมมีเท่ากันแค่สี่มุมเห็นไหมอันนี้รูปนี้ อันนี้ไม่เท่ากับมุมนี้ ถูกไหมแต่มุมนี้เท่ากับมุมตรงข้ามนี้ ถูกไหมคะเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าเฉยๆนะคะ ไม่ใช่หกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมไม่เท่านะอันนี้นะรูปนี้นะ ต่อไปรูปนี้เปรียบเทียบกับรูปนี้จะเห็นว่าเป็นรูปหกเหลี่ยมเหมือนกันแต่ ขนาดของมุมทำไมเท่ากันเพราะฉะนั้นอันนี้ ก็คือรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าแล้วก็มุมเท่านะคะโอเค ข้อควรระวังอีกอันหนึ่งสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ให้ไปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมันด้านเท่า ไหมคะเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าไหมอันเนี้ยด้านเท่ากัน เขาเรียกรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้ก็ด้านเท่ากัน แต่อันนี้ ขนมเปียกปูนมุมเท่ากันไหมทุกมุมไหมไม่มันเป็นมุมป้าน คู่หนึ่งมุมแหลมคู่หนึ่งส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีมุมคือเป็นมุมฉากทั้งสี่มุมเลยก็คือเก้าสิบองศาที่เราเคยเรียนไปนะคะโอเค ทีนี้อ่ะ เรามาดูหน้าที่สี่สิบเก้าพร้อมกันอ่าหน้าสี่สิบเก้านะคะ หนังสือเรียนหน้าสี่สิบเก้าเขาบอกว่า รูปที่กำหนดเป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่เพราะเหตุใดถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมให้ระบุชนิดของรูปหลายเหลี่ยมนั้นอ่าดูในหน้าสี่สิบเก้าหนังสือเรียนนะ อ่าเราดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งจะเห็นว่าเรามานับซิมันเป็นรูปหลายเหลี่ยมไหมเออมีเหลี่ยมเป็นรูปปิดด้วย นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มีกี่เหลี่ยมอ่าครูนับแล้วได้เจ็ดเหลี่ยม คำตอบที่ได้ เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมแล้วก็เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเป็นรูปปิดซึ่งมีด้านเจ็ดด้านและมีมุมเจ็ดมุมเห็นไหมคะ อ่ามีด้าน เจ็ดด้านแล้วก็มีมุมเจ็ดมุมอันนี้จะเขียนตอบแค่นี้ก็ได้แล้วก็ใส่เหตุผลแค่ว่าเพราะมันเป็นรูปปิดแค่นั้นจบ ก็ได้ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะรายละเอียดตรงนี้เนาะอ่าเพราะเป็นรูปปิดนะต่อไป ข้อที่สองดูรูปที่สองในหน้าที่สี่สิบเก้าต่อเลยอันนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหม มันมีส่วนโค้งนักเรียนส่วนโค้งนี่เป็นรูปหลายเหลี่ยมไหม เออไม่เป็นนะคะไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมเพราะเพราะอะไรมีส่วนมีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบเพราะฉะนั้นไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปที่สามบ้าง รูปที่สาม เออเหมือนลูกศรอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ รูปที่สาม เป็นรูปหลายเหลี่ยมไหมคะ อ่าเป็นรูปหลายเหลี่ยมคือรูปกี่เหลี่ยมเอ่ยก็นับด้านเลยมีทั้งหมดกี่ด้าน อ่ามีทั้งหมดหกด้านเพราะฉะนั้นรูปนี้คือรูปเป็นรูปหกเหลี่ยมเพราะเป็นรูปปิดเราจะตอบแค่นี้ก็ได้ซึ่งมีด้านอ่ะกูอธิบายขยายความนิดนึงซึ่งมีด้านทั้งหมดหกด้านและมีมุมทั้งหมดหกมุมนะคะอ่ะวันนี้ครูก็ให้ตัวอย่างเพียงเท่านี้ในหน้าที่สี่สิบเก้าวันนี้คุณครูก็ขอ ให้การบ้านนักเรียนใน แบบฝึกหัดอ่าการบ้านในแบบฝึกหัดจดไปนะคะ แบบฝึกหัด เนาะ แบบฝึกหัด ที่ เจ็ดจุดสอง หน้าที่ สามสิบแปด หน้าเดียวพอ นะคะหน้าที่สามสิบแปด หน้าเดียวก็พอละ นะคะให้นักเรียนลองทำดูก่อนไม่ยากนะคะนักเรียนวันนี้ครูให้การบ้านน้อยนะหน้าเดียวทำให้เสร็จนะคะ ตั้งใจทำนะ อันนี้ไม่ยากเลยนะคะให้นักเรียนทำมาหนึ่งหน้านะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเฉลยกัน นะคะโอเควันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีนักเรียนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ